สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ วันนี้ EP นี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเซตนะครับ โดยเป็นคลิปเซตโดยรวมเลยนะครับผม วันนี้ครับเซตก็มีการเทขายลงมานะครับ อยู่ที่เปิดที่นี่นะครับ 1,596.6 นะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 1,590.50.55 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดที่ 1,601.13 นะครับ เซตวันนี้ลงมาทิ้งไส้ปิดแกปไปแล้วนะครับ ก็มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ ไม่ให้หลุด 1,590.53 นะครับ แล้วแรงซื้อขึ้นไปแต่ทีเนี้ยมันขึ้นไปปิดทีเนี้ยแล้วมันยังเปิดแกปอยู่นะครับ เปิดแกปอยู่หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปปิดแล้วอาจจะลงมานะครับ แนวต้านเขาอยู่ที่ 1,606.58 นะสำหรับผมมุมมองประมาณนี้นะ แล้วเรามาดูกราฟวีกันก่อนนะครับ ว่าเซตแนวโน้มเขาจะเป็นยังไงนะ จะไปไหวไหมนะ ถ้ามองกราฟวีคนะครับ ถ้ามองอีกกราฟวีคมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับเซตเนี่ยนะ สำหรับผมนะ ผมมองว่า เนี่ยพอมันขึ้นไปแตะ ที่ 1,641 แล้วมันยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าระยะสั้นเนี่ยมันยกโลยกไฮอยู่แล้วนะครับ มันก็เข้าไป ยกโลอยู่แล้วเนาะ ปื้อแต่มันไปเจอตรงนี้ครับ 1,650 เนี่ย ถ้าผ่านได้ถือว่าโอเค ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ดูกราฟมันแต่กราฟมันชัดเจนว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ปื๊บปื๊บแล้วยกโลยกไหลโอเคสบายสบายเซตไปเรามาดูนะครับว่าสถานการณ์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ เซตวันพรุ่งนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยผมดูแล้วมัน ค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเขาย่อลงมาปิดแก็บอะนะครับ ถ้าจะแย่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะไม่หลุดที่ 1,582.43 นะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมลบไปก่อน เพราะว่ามันเป็นแนวใหม่แล้ว ต้องตั้งใหม่นะครับ อันนี้มันหลุดมาก็ลบทิ้งไปนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ถือว่าลงมาได้สวยนะครับ ลงมาแล้วมาปิดที่เนี่ยไม่เกิน 1,600 เนี่ย ผมว่าสวยนะตัวนี้นะ ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับวันนี้นะหรือถ้ามันจะย่อสุดๆอะผมว่ามันน่าจะกระทบแค่ตรงนี้แหละ 1,580 1,590เนี่ย แล้วก็ลงมาสุดเนี่ยคือ 1,581นะครับแต่ถ้ามันหลุดมาก็คือต้องคัดแล้วก็เล่นใหม่นะครับดูแล้วเนี่ยมันน่าย่อลงมาทำฐานอย่างว่าครับมันขึ้นไปแตะตรงนี้แล้ว นะครับ ขึ้นไปแตะตรงนี้แล้วก็อาจจะขึ้นไปอีก นะครับสำหรับเซตเนี่ยครับ ดูครับตรงนี้มันมีแรงขายอยู่แต่มีแรงซื้อกลับนะครับ แต่ทีเนี้ย จากที่ผมดูเนี่ยต่างชาติเขาเทขายนะ แต่รายใหญ่เขาซื้อกันนะ พวกรายย่อยอย่างเราซื้อกันเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้เซตที่อยู่ในภาวะที่โอเคเลย นะครับมันก็ยก low ยก high มาตลอดนะครับเซตถ้าไม่หลุด low เนี้ยก็โอเคนะครับแต่เวลาที่เซตขึ้นไปแตะปุ๊บเนี่ยเขาก็ลงมาแบบ เยอะเหมือนกันนะเวลาเขาลงมาเนี่ย ปุ๊บแล้วก็ทำอยากขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็ลงมาอีก อันเนี้ยน่าสำคัญหรือว่าจะเป็น ย่อยๆอยู่ตรงนี้หรือเขาอาจจะมาหลุดที่ตรงนี้อ่ะ หลุดที่ตรงนี้อ่ะ 1,565หรือเปล่า อันนี้นะครับแต่อันเนี้ยมันมีแกลบเปิดอยู่แล้วถ้ามันพวกนี้ปิดมายังลบอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปปิดแกลบเนี่ยก็โอเคนะครับแต่ถ้าเรารอทำฐานก่อนก็ได้รอเซตทำฐานผมว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะแต่ผมมุมมองผมเนี่ยมันมีแรงซื้อขึ้นไปนะวันนี้จริงๆมันมีแรงซื้อแต่ก็มีแรงกดไว้ไม่ให้ผ่านนะครับ แล้วก็มีแรงเทขายแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับเพราะว่าไม่หลุดเนี่ย 1,590 ถือว่าเป็นต้านที่ดีเป็นแนวรับที่โอเคนะครับ 1,590 ประมาณนี้นะ 1,590 นะครับ เดี๋ยวผมขยายตีใกล้ๆกัน 1,590 อ่ะตี ประมาณเอาแล้วกันนะครับไม่ให้มันหลุด นะครับตีประมาณนี้เพราะมันลากผ่านแนว หลายๆแนว นะครับ เหมือนมันจะนั่นเนี่ยครับ ไม่ผ่านแต่ผมว่าจริงๆแนวรับของเขาจริงๆมันคือแนวพอขึ้นไปแตะขึ้นไปแตะขึ้นไปแตะเนี่ย นะครับอันนี้ขึ้นไปแตะแล้วก็ลงขึ้นไปแตะแล้วก็ลงขึ้นไปแตะแล้วก็ลงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย แนวรับของเขาน่าอยู่ที่ 1,582.43 นะแต่ทีนี้เขาอาจจะขึ้นไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้ปุ๊บเราอาจจะย่อลงมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยถ้าหลุดเนี่ย ไม่ควรหลุดตรงนี้ครับ ผมว่าไม่ควรหลุดตรงนี้ครับ 1,500เนี่ยว่า 1,500 ประมาณ นี่ตรงนี้ผ่านเยอะมากนะครับ 1,564 ถ้ามันร่วงลงมาจริงนะผมว่าไม่ควรที่จะให้หลุดตรงนี้ครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็แย่นะครับเซต เดี๋ยวผมตีก่อนตรงไหนดี ประมาณนี้ 1,568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟวีกันอีกทีหนึ่งนะ ว่าสถานการณ์ในสัปดาห์นี้มันน่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับในสัญญาณเนี่ย แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ยังเป็นภาพรวมเนี่ยในกราฟวีเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเลยอะ คุณลองดูเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่นะ ถามว่ามันเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะมีแนวต้านอีกแนวหนึ่งอะ เนี่ย 1,400 กว่า 1,640 1,650 นะครับ เป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะ 1,647 เนี่ย ก็เป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องคอยสังเกตและคอยเฝ้าดูนะครับสำหรับเซตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลบทิ้งพวกนี้ไปก่อน นะครับ คนถามว่าทำไมผมต้องตี แนวรับแนวต้านเยอะว่ามันก็เป็นจุดที่มันผ่านมันมี อะไรสักอย่างที่มันไม่ให้ผ่านและมีอะไรสักอย่างที่ต้องใช้แรงในการซื้อขึ้นไป นะภาพมันเนี่ย ภาพมันนี่อ๋อปิดแดงเลย ภาพมันในเดือนมิถุนาเนี่ยมันมีไส้นะครับ แล้วขึ้นไปแล้วก็มีเทออกในเดือนนี้นะ มุมมองผมเนี่ยนะ สำหรับผมนะ ถ้าอยากจะให้สบายใจเนี่ย ผมว่ามันขึ้นมามันน่าทำย่อลงไปอีกหน่อยก่อน นะครับ น่าจะย่อลงไปอีกหน่อยอ่ะสำหรับเดือนนี้นะ แล้วก็อีกปีเนี้ยผมว่ามันก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะตั้งแต่ปีนี้มานะครับปี 2011 จะขึ้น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 ผมว่าอาจจะขึ้นไปเลย ปีนี้ก็แนวโน้มในเซ็ตครึ่งหลังก็น่าจะเป็นขาขึ้นทั้งหมดนะครับในปีนี้นะ คงไม่เป็นแนวลงและไม่เป็นขาลงและเทรนเขานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเซต นะครับ เข้าได้ครับ เดี๋ยวรอย่อหรือรอให้มันจบรอบก่อนนะครับ ในการทำฐานในการย่อลงมานะครับ ถ้ามันทำฐานได้เมื่อไหร่เนี่ย คือตอนนี้เขามีไส้หลุดมาแล้ว 1,590 คือเป็นแนวรับแล้ว ถ้ามัน ย่อลงมาแต่ไม่หลุดตัวเนี้ย อาจจะยกแนวรับขึ้นไปเนี่ย ถือว่าเริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำฐานที่จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่กลับขึ้นไปครั้งนี้อาจจะไปทะลุตรงนี้ก่อนนะครับ 1,622 หรือไม่ก็ลง 1,606 นะครับ ลงมาหรือไม่ก็ถ้ามันหลุดก็หลุดมาตรงนี้นะครับ 1,580 ถ้าต่ำกว่านี้ก็คงต้องคัดออกแล้วครับ เพราะว่าเราค่อยมาเข้าตรงอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเซตก็จะประมาณนี้ครับ ในระยะยาวผมว่ายังเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องดูนะครับว่า ไอ้อเมริกาหรือว่า ไอ้พวกเฟดหรืออะไรเนี่ยครับผม ก็น่าที่จะคอยติดตามนะครับสถานการณ์แบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้คลิปเดียวก็สามารถผมว่า รอย่อก่อนนะครับ รอย่อก่อนดีกว่า รอย่อทำฐานก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปสำหรับคนที่เล่นหุ้นใหญ่นะแล้วหุ้นเล็กเนี่ยหุ้นซิ่งเนี่ยหรือหุ้นใหม่เนี่ย มันทำ new high กันไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยคนมันเล่นหุ้นใหม่กันเยอะนะครับเขาไม่ค่อยเล่นหุ้นไอ้นี่แล้ว หุ้นแบบ หุ้นตัวใหญ่อะครับ เพราะว่ามันอิ่มตัวเนาะแล้วมาเล่นหุ้นตัวเล็กปั้นหุ้นตัวเล็กขึ้นไปนะครับ หรือว่าปั้นหุ้นตัวเล็กไปล่อเม่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะเซตเนี่ยมันก็ต้องย่อเป็นธรรมดาเมื่อมันขึ้นไปแตะ แล้วตรงนี้มันสำคัญตรงที่มันไม่ไปทำ new high ตรงนี้มันกระทบตรงนี้ก็ลงมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณใน การ ขาลงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยทีนี้มันเขาจะทำฐานตรงนี้ปุ๊บถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย ก็ต้องออกนะครับ แล้วค่อยเข้าใหม่นะครับ แต่สำหรับคนที่ คิดว่าได้ก็คือมันไม่ลงมาแนวรับตรงนี้หรอกครับ ถ้าเต็มที่นะแต่ถ้าอย่างมันขึ้นไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่ให้หลุดตรงเนี้ย คือมันบางทีมันมีเหตุการณ์อะไรกันในอนาคตเนี่ย คุณก็ต้องหัดสังเกตแล้วค่อยเฝ้าดูกราฟเซตยังโอเคอยู่ มันต้องหาแนวรับก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วหุ้นหลาย ๆ ตัววันนี้ก็วิ่งสวนขึ้นไปด้วยนะครับ ถือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับเซตโดยเฉพาะเซตใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์เซต ในปี6 เดือนข้างหลังนะครับ ในปี 2020 เนี่ย ผมว่าก็ยังเป็นอะไรที่น่าติดตามและน่าจะเป็นขาขึ้นรอหาหุ้นดีๆ แล้วเราเข้าทำกำไรนะครับ โดยการบางตัวเนี่ยหุ้นดีเนี่ยถือได้ยาวนะครับ แต่บางตัวเนี่ยหุ้นแบบว่าเล่นรอบเนี้ยเราควรที่จะ เข้าแล้วก็หาจุดเข้าแล้วก็ขายทำกำไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเม่าครับด้วยนะครับ ต่อไป EP ต่อไปผมจะมาทำ EP ต่อไปผมจะทำหุ้นนะครับ แค่ 4-5 ตัวนะครับผมแล้วก็มาสรุปกันอีกทีในเดือนมิถุนาว่าหุ้นแต่ละตัวไปถึงไหนกันนะครับงั้นก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ